สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้ออยู่กับ adisornfamily ในช่วงบ่ายนะครับ พี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายด้วยแล้วกันนะฮะ สุขกายสบายดีพี่น้องนะครับ ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์นะครับ ปัญญาวะธนีนะเสยโยนะครับ เป็นคติ นะครับ ในพระพุทธศาสนาเนาะมีปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์นะครับ อันใดก็บ่เท่ามีปัญญานะครับ คนมีปัญญาย่อมไม่ตกเป็นเหยื่อของ คนที่เขาจะมาหลอกลวงเรานะ ฉะนั้นเราต้องฝึก การมีปัญญานะครับ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะฮะไม่ให้โดน เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบเนาะมากินกาแฟกันนะครับ ช่วงบ่ายนะครับแอดอดิศรเพิ่งกลับมาจากในเมืองนะครับ ไปทำเห็นอย่างมาละอดิศรนะฮะเอารถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนะ ก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จปุ๊บก็เลยไปซื้ออุปกรณ์ไว้นะครับ ไปซื้ออุปกรณ์ไว้บางส่วนนะครับนะ เพื่อที่จะไว้ซ่อมประปานะครับ ทุกคนนะก็ ข้างหลังก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องซ่อมเหมือนกันนะครับ อยู่บ้านน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ ประมาณ 3-4 จุดนะครับ ซึ่งมันจะต้อง ทยอยเปลี่ยนทยอยซ่อมนะครับ ทุกคนนะฮะบางอย่างมันเปลี่ยนซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับ ตัวไหนที่มันยัง ไม่มีงบซ่อมก็เอาไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะทยอยซ่อมไปตามจุดต่างๆนะครับ ซึ่งมันมีประมาณ 3-4 จุดนะ ด้านหลังเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ทุกคนน้ำซึมนะครับ น้ำซึม ก็ตอนนี้ผมเตรียมอุปกรณ์มานะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างก็จะมีเลื่อยนะครับ เลื่อยเอาไว้เลื่อย ท่อ PVC นะครับ แล้วก็มีกราว มีอุปกรณ์นะครับสำหรับ จุ่มโคเลโคเลโคเลนะครับ และก็มีอุปกรณ์กรรไกรเอาไว้งัดฝากาวนะครับแล้วก็จุ่มกาวลงไปแล้วก็ทานะครับเพื่อที่มือเราจะได้โดนกาวน้อยที่สุดนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งจุดข้างหลังเนี่ยจะซ่อม ก็ ตัด นะครับจะตัด นะครับ ตัดแล้วก็เอาก๊อกที่อยู่สูงๆเอาลงมาอีกนิดนึงนะครับทุกคน เนื่องจากว่า มันจะมีตรงที่เป็นจุก ตัวเดิมน้ำรั่วนะครับ น้ำมันรั่ว มันก็ซึมออกซึมออกเรื่อยๆนะฮะ ก็ซื้ออุปกรณ์มาไว้เอาไว้ใช้ในบ้านด้วยแล้วก็ซ่อม บำรุงด้วยนะครับ ข้อต่อตรง ข้องอ บอลวาล์ว2ตัว มีกาวด้วยนะซื้อกระป๋องใหม่ไว้เพราะว่ากระป๋องเดิมมันใกล้จะหมดแล้วนะครับก็เลยซื้อไว้ เพราะว่ามันมีอีกหลายจุดที่จะต้องทยอยซ่อมนะครับทุกคนก็ซื้อมา โคเลโคเลนะฮะโคเลโคเล อ่ะเบื้องต้นเอาข้างหลังก่อนนะครับจุดแรกนะครับนะพา FC มาเบิ่งมันเป็นอะไรลายดีซอนนะฮะมันรั่วมันซึมอะไรนะครับ เผื่อทางบ้านเพิ่นอยากหู้นำ อ่ะเริ่มต้น จากเปิดวาล์วนะครับเปิดวาล์วให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งก่อนมันเป็นอะไร อ่ะ อันนี้ทำวาล์วปิดไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าน้ำมันซึมตรงไหนนะครับมันซึมตรงนี้จ้ะ ครับมันซึมตรงนี้ ซึ่งน้ำมันจะ มีแรงดันน้ำแล้วมันก็จะหยดหยดออกตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่หยดออกมาให้ดูเพราะว่าเพิ่งเปิดนะครับมันจะมี จุดด้านล่างเนี่ยนะครับ ทำให้น้ำ ทิ้งน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะฉะนั้นผมก็จะแก้โดยการตัดตรงนี้ก่อน นะครับ ตัดนะจะใส่ข้อต่อตรงก็ได้หรือว่าจะใส่ตัวงอ แทนตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ ผมเลือกที่จะ ตัดอันนี้ก่อนเลย นะครับตัดก่อนแล้วก็ ถ้าใส่ตัวตรงมันก็จะไม่ค่อยสวยครับ ฉะนั้น ตัดทิ้งเลยแล้วก็ตัดตรงนี้นะครับ นะอ่ะมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวงานไม่เสร็จ ปิดบอลวาล์วก่อนนะครับ นี่ไงมันหยดออกมาละ เป็นหยดน้ำ ผมตัดสินใจแล้วนะ ใส่ข้องอครับ ข้องอคืออะไรอดิศรข้องอคือ ตัวนี้นะครับ ข้องอ ลักษณะข้องอก็คือ90องศาแบบนี้นะครับทางบ้าน นะ ใส่ฝั่งไหนก็ได้ครับ ก็จะ ทากาวเลย เพื่อไม่ให้เป็นการ ขายยาเกินไปนะฮะเดี๋ยว FC จะงง เปิดฝากระป๋องกาวแล้วก็ทา จุ่มมันลงไปแล้วก็ทาเลยครับ นะครับ เพื่อบ่ให้การเสียเวลา แค่นี้ แล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็เอากาว พยายาม ทารอบบริเวณอีกรอบหนึ่ง ไม่ให้มีเกิดฟองอากาศนะครับ เอาทีละฝั่ง เดี๋ยวให้กาวตรงนี้มัน แห้งก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยไปกดใส่ตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นก็เหมือนกันครับทุกคน ก็ทากาว บริเวณข้อต่อ ทาทั้งสองข้างนะครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเปิดใช้นะครับ ย้ำว่าอย่าเพิ่งเปิดใช้ให้กาวมันแห้งก่อนเพราะว่ากาวมันต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับในการ สมาน ท่อนะครับ ถ้าเราเปิดเร็วเกินไปมันจะทำให้ อาจจะติดไม่ดีนะครับ ส่วนอุปกรณ์เราก็ เก็บ กาวนี่คือขนาด ไม่อยากให้โดนมือก็ยังโดนนะฮะ สวัสดีช่วงบ่ายทุกคนด้วยนะครับผม สุขกายสบายดีพี่น้องปกฝ่ายสุขุสุคนนะฮะ อ่ะแค่นี้เองนะครับ ที่เหลือก็คือ รอสักพักหนึ่งรอให้กาวแห้งแล้วเราค่อยเปิดวาล์วน้ำแล้วค่อยทดสอบว่า มีน้ำหยดน้ำซึมไหมนะครับถ้าไม่มีก็คือโอเคผ่านแต่ถ้ามีเมื่อไหร่แสดงว่าไม่โอเค นะครับเราก็จะเสียข้อต่อไป1ตัวด้วยนะครับแล้วก็เสียกาวด้วยนะครับแล้วก็เสียเวลานะครับฉะนั้น จุดการต่อท่อ PVC เนี่ยต้องใช้ ความละเอียดนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ต้องรีบนะครับก็ทาแล้วก็ ปล่อยมันแห้งดีซะก่อนนะครับขนาดมันติดมือเรานี่กว่าจะออกนะโอ้คุณเอ้ย ติดทนนานมากนะครับวันสองวันกว่าจะแห้งนะครับนะ ไม่อยากให้โดนมือเมื่อกี้นี้ก็ยังโดนนิดนึงนะครับนะเพราะว่าจังหวะที่ เราทาปุ๊บบางทีมันกระเด็นมาใส่มือนะครับแต่ว่าจะพยายามไม่ให้มันโดนมาก อาจจะโดนนิดหน่อยดีกว่าเอามือแบบ สมัยก่อนเขาสอนทาท่อ PVC เอานิ้วจิ้มลงไปแล้วก็ชิมครีมจุ่มนมไม่ใช่ เอานิ้วจุ่มกระป๋องกาวเพื่อที่จะ เอามาดมไม่ใช่นะครับไม่ใช่ขี้กาว เอาจุ่มแล้วก็ทาท่อ มือนี่โอ้ยเมือกมีแต่กาวเต็มเลยนะครับฉะนั้น เอาใหม่ ใครที่ยังใช้มืออยู่ เปลี่ยนวิธีการใหม่ซะนะครับนี่ไปหาถุง ไปหาไม้อะไรก็ได้ไม้ไผ่ก็ได้นะครับ พอดีพอดีแล้วก็เอาถุงนะครับถุงใส่อาหารแล้วก็เอาหนังยางหรือยางรัดของรัดหรือว่าเอาสายไฟเหมือนผมก็ได้ เราก็ทำให้มันเป็นเรียวๆแล้วก็จุ่ม ครับเราก็แทนอันนี้เป็นนิ้วเราจุ่มลงไปแล้วก็ทา อันนี้เวลามันแห้งมากๆถ้าเกิด ใครอยากเปลี่ยนใหม่ก็เอาพลาสติก มาหุ้มทับอีกรอบหนึ่งมันก็จะ ยังใช้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับนี่ไอเดีย อันนี้ไม่มีใครสอนผมคิดของผมเองนะ DIY DIY ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ด้วยนะครับใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ รอดูผลงาน ซ่อมท่อนะครับน้ำซึมนะครับ ขอบคุณครับผม